ราคาไม่ถึงร้อยนะ ใครที่สนใจก็ทักมาได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไลน์แอดให้ เอวยี่สิบสามยี่สิบสี่ค่ะ ส่วนอกอกสามสี่ค่ะ แล้วก็สะโพกประมาณ สามสองสามสามไม่สามสอง เรียนเป็นไงบ้างคะ ชิลมากค่ะ มมรังสิตคือชิล ชิลไปเลย ทุกคนลืมเรากันแล้วใช่ไหม รอเซเว่นมา สั่งเซเว่นมากินนะ อายุสิบแปดค่ะ วันนี้มาแบบเซอร์ๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้แต่งหน้ามาหลายวันแล้ว บำรุงหน้า หน้าเรียวขึ้นเหรอ เรียนปีหนึ่งค่ะ ทุกคนเราไปตัดหน้าม้ามาใหม่ด้วยแหละ แต่ว่าพอใช้ไอ้นั่นอะแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยเลยอะ เนี่ย พอใช้ไอ้นั้นแล้ว พอใช้ไอ้เนี่ย ติดอะติดตอนเรียนแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเลย น้องยูฟ่าได้ทำปากไม่ได้ทำค่ะฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ทุกคนเราไปตัดหน้าม้ามาใหม่ด้วยทีแรกว่าจะเอาขึ้น แต่ว่าแบบ วิตลกจัง แบบนี้ดีกว่าเนาะ เอ้ยดูดิดูดิเฮ้ยดูดิ วิทุกคน เหมือนหงอนไก่เลยอะ ทุกคนเหมือนหงอนไก่เลยอะ เอาไว้อย่างนี้เนาะ รอยดำคือสิวค่ะที่ ที่เพิ่งหาย แล้วก็เราก็จะกำลังรักษาอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกนะคะ ผมเต็มใจมากใช่ ผมโดนไฟช็อตมาค่ะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วผมก็ไม่ลงด้วย ใช่ เอ้ยเอ้ยดูดิมันเป็นสามแฉกอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ทุกคนดูดิ ในเฟซโดนปิดกั้น เอ้ยไม่ใช่โดนแฮ็กก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเล่นเฟซอะ คิดถึงพี่ฟ้าน้องตองสวัสดีค่ะ เคยเห็นน้องยูฟ่าที่คอสโมด้วย หนูจะไปคอสโมอยู่ค่ะ เพราะว่า จะไปซื้อของ ทำงานรีวิวค่ะ